เออพวกคุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าผมเล่นแจ็คครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ทุกคนนู่นนะทุกคนตอนนู้นน่ะบอกตามตรงก็ไม่นานมากเท่าไหร่ครับทุกคนแค่สองปีเองแล้วในวันนี้ครับทุกคนมันมาถึงคิวของพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้แล้วครับกับแจ็ค skin collab ของเอ่อไอแซคฟอเตอร์นะครับทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากน้องพลอยฮะผู้ใหญ่สนับสนุนให้เรามี skin นี้มารีวิวนะทุกคนขอบคุณมากนะครับเงินทองเป็นของนอกกายครับทุกคนถ้าไม่ใช้ก็โอนมา ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอทุกคนเล่นเลยดีกว่าครับหมู่บ้านริมทะเลสาบฮะวันนี้ เปิดมาก็เจอด่านใหญ่ซะแล้วก็ถ้าผมเกิดตรงนี้ทุกคนมีคนอยู่บ้านเล็กแน่นอนครับเดี๋ยวเดินไปบ้านเล็กก่อนนะครับทุกคนรอบนี้ผมเอาเครื่องประดับของเขามาด้วยนะครับทุกคนเห็นมีดอันเล็กที่หลังนั่นปะมีดอันน้อยๆมีมีดอันเล็กติดมาด้วย ไหนอ๋อนั่นเนี่ย นั่นเนี่ยอยู่แถวนี้คนหนึ่งนี่ไงเอมม่าแล้วตรงนี้มีคนปั่นอยู่ด้วยใครกันที่เป็นคนปั่นตรงนี้บาร์เทนเดอร์อย่างนั้นนะเหรอ ไปไหนบาร์เทนเดอร์รอก่อนขอตีหน่อยมีหมอกนะเรามีหมอกตีไปเลยครับหมอก นี่ไงโดนเต็มเต็มไม่ได้มองหรอเขาก็ดกขวดไปหนึ่งทีฮะเราวิ่งตามไปแบบนี้งานตีอุ้ยมี sprint อีกพับไม้สวยพ่อหนุ่มแต่ว่า เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอก่อนเจอกันตีธรรมดาอาจจะไม่โดนแต่ว่าเน้นหมอกอย่างเดียว <laughs> รู้จักไอแซค hunter เล่นหมอกไหมครับตีหมอกอย่างเดียวฮะเพราะว่าตีปกติแม่งพึ่งพาไม่ได้โอ้โหแล้วเข้าไม้แบบนี้ ตีไปก่อนทางตรงเต็มๆแล้วฮิวทันพอดี โอ้แย่แล้ว แย่แล้วโอ้พับไม้รัวๆแต่มีบิงนี่แน่ หัวปักหัวปั๊มหน้าขมำทิ่มพื้น โดนไปก่อนคนนี้ เขาปั่นกันรัวๆเลยฮะทุกคนผมไล่ช้าอยู่นะเนี่ยกูแอบไล่ช้าอยู่นะนี่ โอ้โหโอ้ my god ไปสองเลยเหรอ เอาไปสองเครื่องเลยเหรอครับลูกพี่ใจเย็นเด้อนี่เพิ่งได้คนเดียวเองนะนี่ แล้วมีคนอยากจะเป็นฮีโร่วิ่งมาช่วยแต่ว่าใช้หมอกตีไปก่อนเอาแล้วโดนด้วยหมอกล้านเมตร นี่ไงโดนหมอกล้านเมตรเข้าไปเป็นล้านเลยเหรอพี่โอ้โหเสียงหัวเราะ แต่ไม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 ่เงยเสียงหัวเราะไม่โคตรดังเลย skin มันเท่นะครับทุกคนแต่ว่าเสียงหัวเราะแบบโอ้โหแบบดังมากดังโคตรๆไมไอน่าจะอยู่เครื่องข้างหน้าทุกคนอันนี้แบบเขาพลาดแล้วต้องรอคนมาช่วยอีกเอายืนรอไปเอามีคนวิ่งมาแล้วน้ำหอมแต่ว่าผมมีแผนครับทุกคนผมจะใช้ไม้เป็นอาวุธทำลายล้างนายรู้จักอาวุธทำลายล้างหรือเปล่าอาวุธสงครามมาแล้วน้ำหอมกดน้ำหอมไม่ทันแล้วกดไฟวิววืดไปด้วยมาเดี๋ยวอาวุธอาวุธทำลายล้างไม่รู้จักซะแล้ว ผมมีของดีอยู่ในมือเรียกมันว่าอาวุธทำลายล้างโอ้ยชิบหายตกแน่นอนนั่นไง เฮ้ยทันไหมเนี่ย โหแล้วแม็กทันด้วยอุ้ยนึกว่าทัน โอ้โหไม่โดนหมอกล้านเมตรของผมไปแล้วหมอกเป็นหมันก็เลยเดินวนไปก่อน เดินวนกันไปเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอเนี่ยมีอยู่สองคนเดี๋ยวไม่ต้องรีบครับทุกคนเดี๋ยวถ้ามีหมอกอีกก็เจอกัน ไม้ไอคอรัวๆเลยว่ะโอเคครับเหลือไม้ไอคนสุดท้ายน่าจะอยู่เครื่องไกลเลยเขาต้องมาช่วยแหละเดี๋ยวเอาน้ำหอมไปนั่งก่อนครับทุกคน เฮ้ยน้ำหอมลุกพอดีแล้วกดน้ำหอมแบบนี้ <laughs> เรียบร้อย รอฟาดอยู่แล้วเอาฟอกเบดไปกินก่อน เอานั่งตรงนี้ก่อนน้ำหอม อุตส่าห์วิ่งมาไกลเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปิปเปอร์ครับทุกคนไม้น่าจะลุกได้ เดี๋ยวตามไปซ้ำไม้ก่อน โดนเอาลุกพอดีอีก ลุกต่อหน้าแบบนี้ ไม้อายน่าจะต้องเข้ามานะทุกคนเดี๋ยวมองไว้ก่อนนี่ไงไม้อายมาแล้วเป็นไปตามคาดอ่านขาดเหมือนกระดาษ เอ สี่ แล้วหลบได้ด้วยไม้อายเท่เกินไปจะรีบดึงก็ดึงเพื่อน เฮ้ยหลอกไปก่อน อันแน่ท่าเยอะซะด้วย นั่นแน่ท่าเยอะซะด้วยไม้อายทันเฟดด้วยว่ะทุกคนนี่แน่ ดึงได้แล้วไงดึงได้รอซ้ำอยู่ดีเอ้าแล้วมอบเลยฮะทุกคนไม่ไหวแล้วเซอร์บอกว่าไม่ไหวแล้วไอ้ตัวนี้มันเกินไปบอลเล่นแล้ว นี่ไงตีล้มไปก่อนสองตัวเลย อะไรวะนี่เอาไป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 กลับบ้านกลับบ้าน อ้าวนั่งนี่นะอย่าดื้อนะ โคตรไกลเลยครับทุกคน เดินอย่างไกลเลย เหลืออีกคนคนสุดท้ายโอ้โหเดินน้องปูดไปหมดแล้วโอเคครับเรียบร้อยตายหมดเด้อ ดูท่ายืนไหม นี่ไงท่ายืน ท่าจับปีเปอร์ยืนไล่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนพวกพ่อมดเลยเอ้ยไม่ใช่พวกพ่อมดพวกแบบเดลิเปอร์อ่ะแม่งก็เดลิเปอร์อยู่แล้วอีก
Five minutes later.
เนื่องจากมันเร็วเกินไปครับทุกคนเดี๋ยวผมต่อให้อีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห my god อะไรเนี่ย นี่มันเซตแบบตัวนาทั้งนั้นเลยนี่ว่า งานเข้าเอ้ยแต่ด่านเล็กอยู่ได้อยู่ครับทุกคนเกิดตรงนี้ตรงที่หัวใจแก้หน่อยไหมเดินไปเปิดใจให้ฉันดูเพลงอะไรนี่ลองมั่วเดี๋ยวไปเช็คแท้งก่อนครับทุกคนมีคนหรือเปล่าอ้าวแล้วเจอรอยเท้าอยู่ตรงนี้เขาเป็นใครกันขอดูหน่อยศาสตราจารย์อย่างนั้นเลยเหรอกิ้งกาน้อยชิบหายแล้วตัวไล่ยากซะด้วยเวรละกู โอ้ยตีเครื่องไปก่อนในเมื่อเราเจอตัวไล่ยากแบบนี้ครับทุกคนผมมีวิธีครับทุกคนเป็นวิธีที่สามารถเอาไปแก้ทางพวกเขาได้ฮะไปไล่ตัวอื่นครับ bye bye goodbye my friend เจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการใครจะไล่ก็ไล่ครับตัวแบบนี้ไปก่อนเจอกันเมื่อชาติต้องการ อ้าวแล้วเดินกลับมาเจอ ลักกี้กายอุ้ยโดนด้วยเอาไม่ได้กดโล่โล่กันหรือโล่กันไม่ได้วะแต่เขายังมีโล่อยู่ทุกคนเขายังมีเกตของกิ้งก่าอยู่โอ้ยเต็มหน้าเลยกูกระเด็นอย่างไกล ไปไหน จะไปไหนไม่บิงลักกี้กายคุง เอาโดนไปก่อนแล้ว ยังไม่จำเป็นต้องใช้เลยอะแต่เมื่อกี้เขาพัมมาผมจะบิงอยู่ แต่มันเสร็จไปแล้วเครื่องนึงอะผมไล่ช้าอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมเอาไปโซนเครื่องตรงนั้นน่ะผมจำได้มีกิ้งก่าปันอยู่อะทุกคน เนี่ยเอาไปวางตรงเนี้ยเขาจะได้แบบโดนโซนเครื่องทันไหมเนี่ยกู เฮ้ยยังทันอยู่ครับยังทันอยู่เอ๋วางไปก่อนโดนโซนเครื่องไปก่อนบังอาจมากมาล้มใกล้เครื่องเลย เครื่องตรงนี้แบบปั่นอยู่ด้วย โอ้โหเครื่องนั้นก็เสร็จเหมือนกันแม่งได้คนเดียวแม่งเสร็จไปสองเครื่องแล้วแย่ละแย่ละ เฮ้ยรอยเท้ามีคนมาเลย มีใครมามีใครแถวนี้มีไหมมีไหมพี่ชายเมอร์เซนมาดึงโอ้ยแล้วซ้ำคนเดิมได้ด้วย ชิบหายละอยากซ้ำเมอร์เซนเหมือนกัน เดี๋ยวไปเอาลักกี้กายให้ตายก่อนทุกคนแล้วมีไทยด้วยโอ้โหแล้วแย่แล้วเอาแล้วแย่แล้วกู ลักกี้กายอยู่ไหนมานี่กลับมา โอ้โหแล้วทำไมลูกพี่ถึงวนกลับมาล้มที่เดิมครับบอกเข้าใจจริงๆเลยโซนเครื่องทันไหมนี่ นานอยู่นะเนี่ยทันไหมเนี่ยไม่น่าทันนั่นไงจริงด้วย เอานั่งเก้าอี้เดิมไป สองเครื่องเพิ่งได้คนเดียวแม่เจ้าตรงนี้ใครวะเนี่ย ใครนี่ มีใครอยู่หลังหินตรงนั้นเฮนูขอมาดีซิจะพาไปดูของดีแค่เดินไป ที่โคตรหินที่ตรงนั้นไปกับฉันเอาไปไหนแล้วอะ เอ้าอยู่นี่อาจารย์ปาไปก่อนอุ้ยแล้วโดนด้วย เรียบร้อยซ้ำคนเดิมพยายามจะบล็อกให้เพื่อนเอาคนเดิมไปก่อนแล้วมีไทยด้วยแย่ละงานเข้า อยากจะได้ศาสตราจารย์เหมือนกันนะแต่แบบปล่อยไปก่อนทุกคน ต้องเล็กกีกายให้ตายก่อนเหลือเครื่องเดียวเองแย่แล้วแย่แล้วสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีฮะทุกคนเปลี่ยนไป teleport มารอเลยครับเผื่อได้ blink ไปตบเผื่อได้ teleport ไปตบ blink เอามาก็บอได้ใช้นี่เอามาหล่อนเลยนี่ตอนนี้โอเคลักกี้กายเก็บงานไปก่อน Goodbye my friend farewell see you again later bye bye โอเคครับ tele ไปเครื่องนู้นเลยมีคนปั่นอยู่ด้วยไอคนปั่นซวยบอกเลยเอ้าศาสตราจารย์คุง ไปไหนครับลูกพี่มาคุยกันก่อนนะ มาคุยกับเคียวผมที เอาไม่โดน เรียบร้อยไม่มี skill ด้วย เหลือเมอร์เซนน่ะ เมอร์เซนนี่เป็นตัวปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วก็นักแต่งเพลงทุกคนเดี๋ยวเมอร์เซนน่าจะต้องเข้ามาแหละ นักแต่งเพลงน่าจะปั่นยาวๆให้เมอร์เซนดึงสอง phase อะไรเงี้ย นี่ไงจับนั่งตรงนี้ไปก่อน น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยป้าตรงนี้ไม่มีหูขึ้นเลยครับทุกคนรอคนมาช่วยครับแล้วเพื่อนจะตายแล้วครับลูกพี่ทำไมเพิ่งมาเมอร์เซนนี่ไงจับคนช้าไปก่อนฟอกเบดไปโอ้ได้ไหมเนี่ยกูโอ้โหแล้วดึงได้ด้วยมีเกาะอีกต่างหากมีเกาะอย่างนั้นเลย โอ้โหแล้วจุดเครื่องได้ด้วยครับงานหยาบนะครับทุกคนรีบเก็บงานเดี๋ยวนี้ทำงานตกก็ต้องรีบเก็บนะครับ แล้วยาวแล้วยาวหรือไม่ศาสตราจารย์พยายามจะยื้อให้เพื่อนแต่ว่ารอบนี้ฟาดไปก่อนรีบจับนั่งแล้วรีบ tele ครับ ถ้าเราไม่ tele ตอนนี้เราจะไม่ได้ tele อีกแล้วแล้ว cooldown เสร็จพอดีเอาเป็นไปตามคาดไหลตามเกมมาแบบนี้ tele อัดหน้าประตูฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าแถวนี้มีแต่งเพลงหนึ่งคนเมอร์เซนด้วย แต่งเพลงพยายามวิ่งหนีเมอร์เซนเดินกลับไปเปิดประตูแต่ว่าเปลี่ยนเบียนเบนเป้าหมายไปไล่เมอร์เซนแล้วจ่ายแล้วแดนเข้าไปแล้วตีบล็อกเบสตามไปแบบนี้โดนกำแพงเน้นๆนะคุณได้รับปูนเอาไว้สร้างบ้านหนึ่ง อี เอ เมอร์เซนพยายามขัดขืนในสิ่งที่เขาไม่สามารถทำได้แล้วตรงนี้มีคนเดินมาเปิดประตูและแอบข้างประตูคิดว่าผมจะไม่เห็นแล้วง้างตีไปก่อนนอนข้างประตูไปเลยครับรักมันมากก็ไปอยู่กับมันเลยประตูเนี่ยตามไปไล่เมอร์เซนต่อครับทุกคนผมปล่อยเขาลุกเองอ่ะผมว่าประตูน่าจะถ้าเขาห่วงแบบนี้น่าจะสักห้าสิบแล้วล่ะห้าสิบแปดสิบละ เดี๋ยวเดินไปดูเมอร์เซนก่อน ยาวอ้าวเมอร์เซนหายไปแล้วทุกคน มันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนถ้างั้นก็เอาแต่งเพลงไปนั่งครับทุกคนเมอร์เซนน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วแหละวิ่งออกประตูไปละมั่ง โอเค tele ยี่สิบเก้าวิเดี๋ยวผมเดินไปเช็คก่อนตรงนี้มันไม่มีหูขึ้นนะทุกคน มันไม่มีหูจริงๆครับ ได้ไหมเนี่ยเดินไปก่อนเผื่อเจอเผื่อเจอเผื่อเจอแต่คิดว่าน่าจะเปิดเสร็จแล้วนะเพราะว่ามันนานอยู่นะก็ผมจะเอานักแต่งเพลงไปนั่งมานานอยู่เนี่ยตรงนี้มีหูเอ้าไม่มีแล้วประตูยังไม่ได้เปิดแสดงว่าน่าจะกลับไปที่เก้าอี้ครับทุกคนเมื่อกี้ตรงกลางแบบมีหูขึ้นอยู่ด้วย เฮ้ยรักเพื่อนโอเทเลอัดเก้าอี้วู้ฮู้มาแล้วทำไมวิ่งกลับมาเก้าอี้นี่ไงล้มไปก่อนเบอร์เซนบอกชิปหายนักงานเข้าวิ่งไปเปิดประตูด่วนๆรักเพื่อนเหรอ รักเพื่อนก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไม่มีอะไรมากรักเพื่อนหรอ ไม่มีอะไรมากไม่รักผัวเอ้ยรักเพื่อน ซื้อบาราชีดีจริงๆเลยทุกคนโอโมชิรวยน่าสนใจดีเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ครับทุกคนวันนี้อาจจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะนะครับทุกคนก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำอีกนะครับทุกคนเอาไว้เจอกันนะขอบคุณมากครับ